สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับเนาะ วันนี้นะครับเฮาสิมาเฉลยว่า ตั้งแต่เฮาเป็นเด็กน้อย นะครับสิได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่มันว่า ถ้าปลาไหลมันตัวใหญ่ๆนะครับนะ มันสิกลายเป็นจอนฟอนมันแม่นบ่ครับ พอดีเมื่อวานนี่ก็เลย วานนี่ไปใส่รอบครับได้ปลาไหลใหญ่ครับ ปลาไหลใหญ่มานะครับเนาะอันนี้เท่าใหญ่ที่เคยได้มาครับ ผมว่า ครับเมื่อกี้นี่ ว่าสิสั่งครับมันจับยากครับ ตัวนี้ผมว่าบ่ต่ำก็4ขีด หรือประมาณ5ขีดครึ่งโลครับ นี่ครับ กำลังดื้อ เพราะว่าเมื่อวานนี้แม่บ้านเพิ่นไปยามผมไม่ได้ไปยาม เพิ่นว่าเพิ่นได้ปลาไหลใหญ่มาครับ ว่า มันสิแม่นบ่ครับ ท่านผู้ชมว่ามันสิเป็นไปได้บ่ ว่าปลาไหลสิกลายเป็น จอนฟอนหรือว่าพังพอนนะครับเนาะ มันเป็นไปได้บ่ อันนี้เป็นคำกล่าวของ ผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าถ้าสมมุติว่าปลาไหลมันตัวใหญ่ๆมันสิกลายเป็นจอนฟอนครับ อันนี้เขาก็มาเบิ่งวิวัฒนาการของปลาไหลครับตัวใหญ่ๆตัวนี้ครับ ว่า มันสิ เป็น จอนฟอนได้บ่ครับ อันนี้ในความคิดผมนะครับ ในความคิดผม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ผมว่าโอกาสที่ปลาไหลสิ กลายเป็นจอนฟอนเนี่ยผมว่ามัน เป็นแทบเป็นไปบ่ได้ครับเพราะว่า ลักษณะ ของปลาไหลนี่เขาสิ ออกลูกต้องวางไข่ก่อนครับวางไข่แล้วก็ ออกลูกเป็นไข่ครับแล้วออก การเขาเรียกว่าอย่างเนาะการขยายพันธุ์เนาะ การขยายพันธุ์ปลาไหลสิ ออกลูกเป็นไข่แล้วค่อยเป็นโต อ่อนเนาะครับเนาะแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาครับสำหรับปลาไหล ส่วนจอนฟอนนี่เขาสิออกลูกเป็นโตครับ แล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนมครับ มันสิต่างกันสิ้นเชิงครับ เขามาเบิ่งว่าชื่นว่าพอปลาไหลใหญ่มานี่มันสิมีหูแม่นบ่ครับเอามาเบิ่งใกล้ๆครับ มีหู ลักษณะคล้ายๆเนาะตรงนี้ สิเป็นคล้ายๆหูอยู่นิดเดียวครับ แล้วก็ ทางนี้ แต่หัวนี่ลายๆนี่คล้ายๆสีคล้ายๆกันครับลายๆแล้วก็จอนฟอนเขาสิมีขนครับโอกาสสิมีขนนี่แทบเป็นไปบ่ได้ครับ บ่มีแท้ๆครับขนขาครับขาบ่มีครับ นี่นะครับ ขากับว่ามีวีแววสิงอกมีขามีหยังออกมาเนาะครับเนาะ สำหรับว่าสิเป็นจอนฟอนได้ แล้วก็หางครับหางก็ยังคือเก่าครับ หางก็ยังคือเก่าครับ บ่มีสิทธิ์ว่าสิ หลุดออกคือลูกอ๊อดหรือว่าฮวกนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าลูกอ๊อดนี่ มีสิทธิ์เป็น มี ลูกอ๊อดกลายเป็นกบนี่เป็นไปได้ครับเพราะว่าเขาเป็น พ่อแม่กันนะครับเนาะส่วนปลาไหลสิกลายเป็นพังพอนนี่โอกาสที่เป็นไปบ่ได้หรอกครับอันนี้ในความคิดผมเนาะ ในความคิดผมว่าเป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่า ปลาไหล ที่อาศัยเขาสิอยู่ ในหูในน้ำครับในหูในขี้ตมในโคลนนะครับเนาะ สิขุดหูอยู่แล้วก็ อาศัยอยู่ในหูเป็นหลักๆลักษณะการอยู่ก็ แตกต่างกันสิ้นเชิงครับส่วนจอนฟ้อนครับเขาสิอยู่บนบกครับ อยู่บนบกแล้วก็อยู่ในหูข้างตะลิ่ง ว่าตะลิ่งน้ำแม่น้ำลำคลองนะครับเนาะ ก็สิ ที่อยู่อาศัยแตกต่างกันครับแต่ว่า อาศัยอยู่ในหูคือกัน แต่ว่าปลาไหลที่หูในโคลนลึกๆครับต้องดินเป็นโคลนเขาถึงอาศัยอยู่ได้ แล้วก็ จอนฟ้อนนี่สิอยู่เป็นหูเขาสิเป็นตระกูลเดียวกับหนูครับสิขุดหูอยู่ ตามตลิ่งแม่น้ำนะครับเนาะ ต่อมาครับ อาหารครับอาหารปลาไหลก็สิ คล้ายกันบ้างนิดหน่อยครับปลาไหลเขาก็จะกินพวก ซากสัตว์หรือว่า สัตว์ ปลาลูกปลาลูกกุ้งนะครับตัวน้อยๆครับเขาจะกินนะครับเนาะ ส่วนจอนฟ้อนก็จะกินพวก สัตว์เป็นเขาจะกินได้ครับพวกกิ้งจกกิ้งกาอย่างเดียวเพราะว่าเขามีความเร็วเขาจับได้เนาะบางทีเขาจับงูจับอย่างกินได้ครับเพราะว่าจอนฟ้อนเขาจับเก่งมีความว่องไวปราดเปรียวเนาะ ส่วนปลาไหลนี่สิ ไวคือกันครับแต่ไวคนละแบบ แต่ปลาไหลกับบ่ย่านงูอันนี้ครับผมก็เห็นเขา อยู่ในกระอยู่กรงกับงูสามารถที่จะกัดงูได้ครับ ปลาไหล เพราะปลาไหลมีขากรรไกรที่แข็งแรงครับ ประการต่อมาครับ ประการสุดท้ายนะครับเนาะผมว่ามีสิทธิ์ที่ว่า เพิ่นว่ามันเป็น มีสิทธิ์สิเป็นมังกรคือผมว่าสีครับสีลักษณะสีของปลาไหลครับนี่สี ลำตัวจะสีคล้ายๆจอนฟอนครับแล้วก็หัวจะ คล้ายกันนิดเดียวครับนี่ครับหัวคล้ายกันนิดนึงครับจะลักษณะคล้ายๆกัน นี่คือเป็นที่ไปที่มาว่า ปลาไหล ถ้าตัวใหญ่ใหญ่เขาจะว่าสิออกหู ออกหางแล้วก็มีขาครับจะกลายเป็นจอนฟอนครับ อันนี้ก็เขาก็มาเฉลยนะครับเนาะว่า โอกาส สิปลาไหลเป็นพังพอนเนี่ยผมว่าในความคิดผมว่าเป็นไปบ่ได้ครับ ในความคิดผมนะครับเนาะสำหรับ พี่น้องท่านใดครับหรือว่าท่านผู้ชมคนใดครับ ว่ามีโอกาสเป็นได้หรือบ่ได้เขาก็ ลองคอมเมนต์ข้างล่างคิดเบิ่งครับว่ามันสิแม่นบ่สำหรับ ปลาไหลกลายเป็นพังพอนเมื่อตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ ถ้าสุว่า พี่น้องคนใดเคยเห็น จังใดก็ลองถ่ายรูปมาเบิ่งครับเดี๋ยวจะไปสร้างเบิ่งว่าปลาไหลตัวนี้ครับ มันน้ำหนักเท่าไหร่
สิเอาใส่ตาข่าย
เขาสิเอาใส่ตะข่ายครับเมื่อกี้เขาจับแล้วมันบ่อยู่ครับมันยะแลนครับ ตะข่ายหนักเท่าไหร่ ตะข่ายหนัก3 ขีดนะ
เอานั่นมาตาก
ตะข่ายหนัก 3 ขีด แล้วเขาก็สิเอาปลาไหลใส่
นั่นแนวตักอ่ะ
ถังนะครับใส่ตะข่ายก็สิสั่งเบิ่ง
อึบ น่าจะครึ่งโลเนาะ
ครับ ครับตะข่ายเมื่อกี้หนักเท่าไหร่3
อาจจะ
ขีดนะ
3 ขีด
วันที่นี้เขาสิรวมกัน
อู้ ได้เท่าไหร่
ได้ 8 ขีดครับ โอ้
แสดงว่า
แสดงว่าปลาไหลตัวนี้หนัก
5 ขีด
5 ขีดหรือครึ่งกิโลครับ เคยเห็นครั้งแรกครับเนี่ยที่ผมเคยเห็นปลาไหลตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ ตั้งแต่หากินมาผมก็ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้จากเทียบปลาไหลอันนี้แหละครับคือใหญ่สุดที่เคยเห็นเนาะแล้วเขาก็มา พิสูจน์ ว่าคนเฒ่าคนแก่มันว่า ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัวครับเขาสิบอกว่าปลาไหลมันตัวใหญ่ๆอ่ะมันจะกลายเป็นจอนฟอนเด้อเพิ่นว่าครับ อันนี้ก็เป็น คำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้เราก็ มาเบิ่งวิวัฒนาการของปลาไหลว่ามีโอกาสสิเป็นพังพอนได้บ่ ครับ เป็น เพราะว่า เขาก็ ผู้เฒ่าเพิ่นอาจจะ เว้า ตลกเนาะเขาก็เชื่อตอนน้อยๆผมเชื่อเด้ ตอนเชื่อว่าอีหลีบ่ มันสิเป็นอีหลีติก็สงสัยอยู่แต่เชื่อผู้เฒ่าผู้แก่ไปครับว่ามันสิกลายเป็นพังพอนครับมื้อนี้สบจังหวะเขาได้ ปลาไหลตัวใหญ่ๆครับหนักครึ่งโลครับหรือว่า5 ขีดเขาก็เลย มาเบิ่งว่า มันสิมีโอกาสสิเป็น จอดฟอนหรือพังพอนได้บ่ครับมื้อนี้สรุปแล้วผมว่าโอกาสเป็นไปบ่ได้ศูนย์ครับผมว่าครับ1คือหยัง คนละสปีชีส์คนละสายพันธุ์ครับโอกาสกลายพันธุ์แทบบ่มีครับ2ที่อยู่อาศัยแล้วก็การขยายพันธุ์นี่ คนละอย่างครับออกลูกเป็นโตลูกเป็นไข่ครับโอเคครับมื้อนี้ก็ เฮาก็มา เขาเอิ้นว่าอย่างน้อเขาว่า ปลาไหลเมื่อโตใหญ่ตัวโตจะกลายเป็นพังพอนได้บ่ครับ วันนี้ โอกาสเป็นไปบ่ได้ครับก็เป็นศูนย์ครับโอเคครับ วันนี้ก็เฮาก็มา แชร์ สิ่งที่เราเห็นเราเจอมานะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ตุ้ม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 ให้หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านด้วยครับขอบคุณครับ